สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับสิพามาซื้อของฝากนะครับอยู่บ้านเสียวนะครับ บ้านเสียวเป็นแหล่งของฝากนะครับ อ่าราคาส่งนะครับของ จังหวัดกาฬสินธุ์อีกที่หนึ่งนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ เพิ่นจะมารับของ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย
ของอยู่นี่ไปขายกันพ่อค้าแม่ขาย เพิ่นก็จะมารับของนะครับ พวกเป็นผ้าห่มพวกเป็นเสื้อผ้าไอ้ที่เป็นของอุปโภคนะครับ ที่เกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มนี่แหละครับอ่า เอาไปขายกันนะครับอ่าผมเนี่ยอยากได้ราคาส่งนะครับก็เลยมาหาของที่จะไปสวัสดีปีใหม่นะครับ ของญาติผู้ใหญ่นะครับก็เลยมาเอานะครับอยู่บ้านเสียวอยู่ตรงนี้มาเอากุปีครับปีไก่กับมาแต่ปีนี้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนะครับ ก็เลยอยากแนะนำนะครับให้อ่าประชาชนอ่าที่ผ่านไปผ่านมาต่างจังหวัด หรือว่า ไกลๆเรื่องเรื่องเคียงนะครับ จังหวัดไกลๆนะครับ อยากมีของฝากของขวัญปีใหม่ในราคาส่งนะครับกามาที่นี่ได้นะครับ บ้านเสียวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะเดี๋ยวเป็นจังใดนั่นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เลือกนะครับ
ร้านอื่น
เบิ่งร้านอื่นนะครับ เลือกจนพอใจนะครับถ้าจังเอาเพราะว่า เราเป็นคนซื้อนะครับ เราก็ต้องหา อันที่ดีที่สุดแล้วก็ถูกใจที่สุดให้กับเรานะครับ ทางข้างๆก็เป็น ตัวเห็นนะครับนี่ร้านก็เป็นวัตถุดิบนะครับมีผ้าห่มเนาะ นะครับ
ส่วนหลายในบ้านนี้น่ะหมู่บ้านนี้เขาเจ้าจะขายเบิน่ะเป็นอยู่เขาจะขายจะเป็น
ร้าน
เอ่อผ้าห่มหมอน
เนี่ยร้านนี้ร้านใหญ่ในขวามือเขาเนี่ย
ของฝากต่างๆนานาเดี๋ยวเราลอง
ร้านนี้เหรอ คุณคุณจะแวะเออเดี๋ยวขากลับมาค่อยมาแวะเนาะ
ลองแวะเบิ่งกัน นี่คือหลังสะพานไปนี่คือบ่มีเนี่ยร้านนี้คนซื้อดี เขามาซื้อก็มาซื้อร้านนี้ดูอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเราไปกลับรถ
กลับรถกลับมา
เดี๋ยวเราจอดรถฝั่งไหนดีฝั่งนี้เหรอ
หาหม้องจอดรถก่อน
เออจอดนี่แหละจอดนี่แหละ
หาหม้องจอดนี่บ่
จอดได้ เข้าไปดูร้านค้าเขาด้วย มันก็เป็นหน้าร้าน เป็นไงบ้างจ๊ะถูกใจหรือยัง
ยังค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเบิ่งอีก เพราะว่ามันมีให้เราเลือกหลาย
แต่ว่าอยู่ในร้านเมื่อกี้อ่าเข้าประกาศทายเนาะเพราะว่าอาจจะมี
มันสิมีในเรื่องของลิขสิทธิ์
อ่า เออแต่ว่า อ่า
ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราก็บ่ถ่ายของเขาเจ้า เราสิซื้อเฉ ถ่ายเฉพาะอันที่เราซื้อมาแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งร้าน อยู่ในบ้าน อยู่ตรง
ทำไมเดียติดยังตัดสินใจไม่ได้
เพราะว่า ดูเหมือนว่ามันจะมี ราคาที่สามารถลดได้มากกว่านี้อีก
คุณยื่นออกไปอีกไม่งั้นหน้าคุณจะใหญ่มาก
อืม
คุณจะเอียงลง
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราบ่เลือกหลายหลายหม้อง เราก็สิบ่รู้ ว่า ที่จริงแล้วอะ ถ้าเราซื้อในจำนวนที่หลาย เขาสิสามารถลดให้เราได้หลายปานใด
เอ่อ ที่จริงร้านมันก็สามารถอยู่ไกลไหมมันก็ห่างกันประมาณห้าสิบถึงร้อยเมตรบางร้านบางร้านก็ไกลเป็นเป็นสองร้อยเมตรเนาะ
แต่ว่าร้านนี้เราบ่ได้เข้าไปเบิ่งแต่
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปร้านคนรู้จักก่อน
ก็เหมือนเออ
เออ กะ จนก็จะถึกใจเขาเนาะแต่มิจะไล่ไล่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยอะเห็นแต่ว่ามันก็อยากได้ราคาที่ดีที่สุดคือ the best ที่สุดนะครับ
มันก็ลายลวดลายแต่ละร้านน่ะมันก็คล้ายๆกันล่ะเพราะว่าเขาเจ้าก็น่าจะรับมา แบบว่าของคล้ายๆกัน แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราสิไปหาร้านใดที่ให้ราคาเราได้ดีที่สุด จนเป็นที่พึงพอใจเราจั่งสิซื้อ
เอ่อหมู่บ้านนี่เหมือนเป็นแบบหมู่บ้านเขาเรียกว่าอะไรเป็นโอท็อปไหมหรือว่าเป็นหมู่บ้านรัฐวิสาหกิจหรือเปล่า
มันเป็น หมู่บ้านที่เศรษฐกิจดีมาก เพราะว่าเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดธุรกิจการรับผ้า บ่ว่าสิเป็นผ้าม่านผ้าห่มที่นอน หมอนมุ้งอิหยังก็ตาม เขาจะรับมาไว้ท่าขาย
แล้วก็เปิดมาหลายปีแล้วเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราไปร้าน
นี่
เพื่อนคนที่รู้จักกันนะครับ
แม่จะส่งแม่ก็จะอยู่ที่เก้าสิบ
อันนี้ส่งเท่าไหร่นะร้อยแปดใช่ไหม
อืม อันนี้จะ เป็นผ้า ผ้าเช็ดตัวเนี่ย ลักษณะแบบนี้ อันนี้เนี่ย จำได้มื้อนั้นไปเบิ่งอยู่ร้านเขาขาย ร้อยหนึ่ง โอ้อยู่นะ
ชื่อหยังเหรอครับแม่ผู้ผู้ที่เฮ็ดให้บ้านเสียวนี่ดังขึ้นมาได้
ไพจิตรไพจิตรคือ
เป็นครูไพจิตรเนาะครับ แต่เพิ่นเสียแล้วแม่นบ่ครับ
แล้ว
อ่า ธุรกิจที่เฮ็ดผ้าเนี่ย อ่า มีมาจักปีแล้วรึแม่
โอ้หนูพอบ่ถูก อืม
ลูกผู้น้อยทันได้เกิด
โอ้ยลูกผู้น้อยท่านเกิด สามสิบกว่าปี
เกียบสามสิบ
โอ้ เกือบสามสิบ บัดทีนี้หมู่บ้านนี่ก็เลยเป็นหมู่บ้านขายผ้าแบบนี้
หมู่บ้านเศรษฐกิจ
ส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจดีเลยเนาะครับ
อืม
ห่างจาก อ่า ปากทางประมาณจักโลเรา เรา เราเข้ามาว่างหั้น
ปากทางหมายถึงปากทางถนน
ถนนใหญ่
ถนนใหญ่อะครับ
ประมาณโลกว่า
โลกว่านะครับ อืม
อันนี้ลายดาวนะสีขาว
จ้ะ มันหนูอยากได้อันซุ่มทั้งหลังพี่เด้ทั้งหน้ามันมีแต่ไล่คือกัน
เอาละครับ และแล้วเราก็ได้ของฝากนะครับ ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ของฝาก อ่า ให้ อ่า ญาติผู้ใหญ่นะครับ ก็ทั้งหมดนี้เลยครับ ก็ได้ร้านที่ถูกใจแล้วนั่นคือเป็นร้านคนรู้จักพร้อมนะครับก็แนะนำที่นี่เลย อันนี้ชื่อร้านหยังแม่ พัชรีเครื่องนอนนะครับ ที่บ้านเสียวนะครับก็หาง่ายๆครับ เข้ามาครับอยู่มุมโรงเรียนเลยนะครับ มีร้านทองอยู่ตรงนี้นะครับ แนะนำเลยครับ
ของหลาย
อ่า ลายผ้าก็สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาของไปเก็บอยู่รถแล้วกันเนาะแล้วแล้วแล้วอ่า ระหว่างที่รอแม่เพิ่นเช็คบิลนะครับ เอาชิ้นใหญ่ไปก่อน ได้แล้วเราก็ได้ อ่าของฝากนะครับญาติผู้ใหญ่แล้วก็ลูกค้าแล้วนะครับ เห็นด้านหลังบ่
กว่าสิได้เมื่อยแรง
เห็นทางอยู่ นะครับ
เลือก
อยู่ด้านหลังนะครับเต็มหลังรถเลยครับนะครับอ่า
เลือกจนวิน
เร็วจุดวิ่งนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านของเพื่อนนะครับเพื่อนกะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับกะราคาก็ต่อรองกันได้เนาะ
อืม
กะ ถือว่าอ่า ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงนะครับต่อไปเราก็จะกลับบ้านกันนะครับเนาะอ่าสำหรับท่านใดนะครับสนใจนะครับที่อยากอยากได้ผ้าห่มราคาถูกนะครับอ่าไปได้ราคาส่งนะครับ
เป็นพวก พวกของฝากของต้อนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเอ่อพวกของสมมา
อ่า
ผ้าซิ่นบ่หมอน เสื่อผ้าห่มอิหยังต่างๆมีเบิดเด้อจ้าอยู่บ้านเสียว
ครับ ก็สำหรับท่านไหนสนใจก็แวะมาได้นะครับมาเยี่ยมมาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับจริงๆเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็คือเก่านะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะครับด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้พวกเราพวกเรานำเด้อครับเด้อกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย